สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนเพจทุก ๆ ท่านนะครับ รายงานสดจากบ้านโนนคาตำบลโนนคาอำเภอ เมืองพลจังหวัดขอนแก่น ตอนนี้เรามาบุก
ครับผม หลังเวทีโอ้บนหลังเวทีดิบนเวที
บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับ
ใช่แล้วครับ
มาหาอาจารย์นักดนตรีทีมอรดีแบนด์ที่ฮอดไลฟ์พี่น้อง
ใช่ครับ กำลัง sound check ครับ มือนี้อยู่บ้านโนนคาตำบลโนนคาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ
เข้ามาหาคู่กอบก่อนเลยเพราะว่า
แม่นครับบ่มีบ่บ่มีเวียก
โตขายนะ โตขาย
บ่มีเวียกคือหมู่จานเต้ครับจานเต้มือก่อนครับ
นะคะ อุ้ยไปหาน้องเต้ก่อน
สวัสดี
ปีใหม่แล้วอย่าเอิ้นพี่เอิ้นแม่ได้ให้เอิ้นพี่เด้อ
สัมผัสจานเต้ครับจานเต้จานเต้มีไหมมีหยังครับ
เอ้ยมีไม้ตัวนี้ โล
สวัสดีค่ะน้องเต้
สวัสดีครับผ
คิดถึงน้องเต้จังเลยค่ะ
ม โอ้ยใส่ไม่ใส่หยังปานยูทูบเบอร์ไว้นี่นี่
วันเมื่อนี้เตรียมจังหวะกองกระชากใจแม่แม่ๆไป
เออขาตายแล้วครับจักที่ได้แต่ว่าได้
ไปเฮ็ดอหย่างมา
มันหนักแน่จังหน่อยครับสองหันเนี่ยครับ
ไปถึงเล่นดนตรี
บอ
พี่เป็นกำลังใจให้น้องเต้นะ
ขอบคุณครับ
พี่เป็นกำลังใจให้น้องเต้นะ โอ้ยฟังนั่นไปบ่
เอ้า
ไปใส่มาเนี่ย
ฮอด พี่น้องนี่แหละค่ะ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะคะ วันนี้เรามีกลุ่มปิด EP แรกของปี 2568 นะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มทักไปที่เพจซื้อตั๋วอะไรคณะหมอลำใจเกินร้อย อุ้ยเราไปหา
ไปหาพิชาภพครับพิชาภพ
พี่ชาภพดีกว่าเพราะชาภพได้รางวัลใหญ่
พิชาภพจับจับสลากได้ของหัวหน้าครับได้ของซอยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับพิชาภพครั
ชาภพ
ับ
บ
สวัสดีครับ สวัสดี
สัมภาษณ์
สวัสดี
ครับ
พิชาภพมือคีย์บอร์ดของเราครับ
ครับชาภพสวัสดีครับ
อ๋อถือไม่
บ้านะ อะไรนี่ ให้พูดเหรอ
ไม่ตัวไม่ตัว
เนี่ย
เป็นยังไงบ้างครับได้ของขวัญรางวัลใหญ่ด้วย
ใช่ครับ ได้รางวัลของได้เอ่อของขวัญของพี่แอนได้เป็นนาฬิกาคาซิโอครับ แต่ว่าไม่ได้รางวัลใหญ่ครับเสียดายเสียดายไม่ไม่ได้รางวัลพิเศษ
ไม่เป็นไรหรอก ตัวเองได้นาฬิกาแล้วเราจะได้แบบเวลาตรงกัน
เป็นคนไม่มีเวลาครับก็เลยได้นาได้นาฬิกา
จะได้มีเวลาให้เขาบ้าง
ไม่มีแล้วครับไม่มีเขาแล้ว อกหัก
โอ้เดี๋ยวพี่ดามใจให้
โอเคครับ
ตาทั้งสองมองเท่าเมื่อ
ทานข้าวยัง
ยังนะครับ
ก่อน
คิดถึงมาก
เขา
ๆเลย
ทั้งสองยังอยู่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์กันเลย
วันนี้เราทำการแสดงสองชั่วโมงเต็มใช่ไหมคะของอรดีแบน
พระพระ
ถึงชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งอ๋อ
ชั่วโมงครึ่ง
ไปสัมภาษณ์ไอ้พระเนี่ยนะ
วันนี้ชั่วโมงครึ่งนะคะ
ครับ
ทุกคน ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มอย่าลืมเข้ากลุ่มนะคะ ทักไปที่เพจซื้อตั๋วอะไรคณะหมอลำใจเกินร้อย
ครับผม
วันนี้อรดีแบนด์เต็มวงปะทะหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
เต็มวงครับ ใช่ครับพบกันแน่นอน
วันนี้คาดว่าน่าจะมีแบบงัดโชว์ออกมาแบบ
เต็มที่ครับ
ปะทะสุดพลัง
ครับอ่ะสัมผัสใจปัญญาต่อเลยครับ
มีทุกอย่างครับ ตอนนี้ยกเว้นความพร้อม
หืมก็มีหลักเขาไง
เดี๋ยวเอาอะไรเล่นมานี่ ลาเล่นลาเล่นลาเล่นเอา
ล้อเล่น ได้ก็เอา
อะไรวะ
โอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครัับ
โอเคคร บ
ตอนนี้คือมาบอกข่าวว่านักดนตรีชีพอรดีแบนด์รอแห้งโอ้
ตัวเนี้ยคือหันมาทางนี้
ฝุ่นแหม
พี่อาจารย์เตี้ยครับเตี้ย
อาจารย์เตรอแห้ง สูงขาวเงาอาดลาด
โชว์ใหม่
มีช่วงไหมพร้อมที่ได้อะ
โชว์ใหม่ของออลดีแบนครั้งแรกบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับ
รอติดตามนะครับทุกคนทักไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์นะ
มือแรกมือแรกนี่ ฝ้าวซื้อตั๋วหลักเขามาเบิ่งว่า
bye bye ไปแล้วนะครับ
เวทีแห่งนี้สิเป็นจังใด
ไปเข้าไปหากินข้าว.